ครับวันนี้เราก็มาที่สนามท่าเรือนะครับที่แพทสเตเดียมนะฮะวันนี้ ก็จะเป็นบิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่ระหว่างการท่าเรือ พบกับ แบงค็อกยูไนเต็ดนะฮะจะเป็นอันดับที่2กันอันดับที่4นะฮะเจอกัน ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ ใส่เสื้อท่าเรือนะฮะก็จะมาดู ก็เชียร์ทั้ง2ทีมครับเชียร์ท่าเรือด้วยแล้วก็แบงคอกด้วยครับ
ทำไมพ่อใส่เสื้อท่าเรือมา เล่นเชียร์ทีมไหน สองทีมนะว่าใส่เสื้อดำมา เชียร์ทีมไหนก็ได้
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันครับ
ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสนามครับ มีแฟนบอล แฟนบอลเอ้ยใช่แฟนบอลเอ้ยขอโทษนะครับผมพูดผิดนะครับ แฟนบอล แฟนบอลแบงคอกนะครับตอนนี้เรากำลังเดินเข้าสนามนะครับ เรากำลังไปต่อแถวอยู่ เรากำลังเดินไปอยู่นะครับ เรากำลังเดินเข้าสนามไปอยู่ แต่ตอนกลางคืนเราจะมาเล่น ตอนกลางคืนเราจะมาเล่นกิจกรรมกันแล้วก็ไปซื้อโค้กกันนะครับ นี่ร้านขายของเต็มเยอะมากเลย มีทั้ง แฟนบอลแบงคอกแล้วก็ แฟนบอลแบงคอก แล้วก็แฟนบอลท่าเรือ แล้วก็อันนี้เราขึ้นมาสนามมาแล้วครับ นี่แฟนบอลแบงคอกกับท่าเรือ เต็มมากอันนี้เรามานั่ง ที่เดิมที่น้องโอตินทำรองเท้าอยู่นะครับ นี่คือวัน ยากาศของเรานะครับสวยมากเลย นี่เรากำลังเดินขึ้นนะครับ ที่นั่งมีเยอะแยะเลย แต่ตอนกลางคืนที่นั่งมันก็จะไม่เหลือแล้วนะคะ นี่ คือสนามบอล นะครับไม่รู้ว่าจะเสมอหรือเปล่า ไม่รู้นะครับว่าใครจะเสมอกัน น่าจะเสมอ0-0นะครับ นี่เรากำลังเดินขึ้นที่นั่งหาที่นั่งก่อน ตอนนี้ บอล เปิดตัวแล้วนะครับ บอลเปิดตัวแล้ว เป็นยังไงเข้าสวยไหมครับ ที่เราถ่าย ตอนนี้มันเตะกันนะคะไม่รู้ว่าจะเสมอหรือเปล่าครับ ตอนนี้นักบอลกำลัง เตะบอลในสนามนะครับ ตอน นี้ผมกำลังดูบอลนะครับ ตอนนี้นักฟุตบอลเตะกันสนุกมากเลยครับ ตอนนี้ยังเสมอกันอยู่ 0-0 นะครับ ผมไม่รู้ว่า จะชนะหรือเปล่าท่าเรือ แต่ที่ผมรู้ว่า ตอนนี้ต้องเชียร์ก่อนนะครับ ท่าเรือ ตอนนี้ผมก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ดูไปดูมาก็เริ่มเบื่อแล้วนะครับ ผมก็ ชวนพ่อไปหาของกินเพื่อจะทำให้หมดเวลาแล้วก็จะได้มาดูบอลนะครับ ตอนนี้ แฟนท่าเรือก็ เชียร์กันไปนะ ตอนนี้ กำลัง เราจะเข้าไหม รอดูก่อน
สำหรับจำนวนผู้ชมที่แพทสเตเดียมวันนี้
ดูไปดูมา
5,906 คนครับสโมสรการท่าเรือ FC ขอขอบพระคุณทุกท่านครับ
ตอนนี้